เอาวิเป็นไงวันนี้เรากินข้าวกับอะไรดี
คะ อาหารตามสั่งง่ายๆเนาะพี่
เออวิเอาอะไร
ข้าวผัดหรือราดหน้าอะไรอย่างนี้แหละง่ายๆ
เออพี่เอาด้วยเนาะจะได้ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเนาะจะได้ไปพักผ่อน
อ่ะ ไปดูพี่ว่าเขามีอะไรจ้ะ
เออ
โทรมาอยู่นั่นแหละ
ยังไงอะ
เออเดี๋ยวถ้าเกิดมีจ่ายก็จะโอนให้แหละ
ดีเนาะมาอยู่นี่ก็ดีเนาะประหยัดเงินเนาะ
อุ้ยวันนี้มัน
ไม่ได้ใช้
เอา
ไม่มี
เงินเยอะ
เด็กๆไปไหนกันมาเนี่ย
เออแค่นี้ก่อนนะ
เอา เอายังไงนี่
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะไปไหนกันมาสองสาว
โอ้ยก็มาหาอะไรกินพี่กินอะไรกันคะเนี่ยวันนี้
เอากินข้าวอาหารตามสั่งไปแล้วเนี่ย
โอ้ยหนูนะอยากจะ
เอาด้วยไหมนี่
โอ้หนูอยากจะกินชาบู499แล้วชวนไอ้เจี๊ยบเนี่ยมันก็โอ้โอเอเหลือเกิน อะไรกันนักหนาจะไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนูกินตามสั่งกับพี่ๆเขาค่ะถ้าพี่แหม่มอยากไปพี่แหม่มก็ไปเลยค่ะ
โอ้ ถ้าเกิดแกไม่ไปแล้วฉันจะไปได้ยังไงโอ้คิดสิมือถือก็อยากจะได้อยากจะซื้อมือถือใหม่
เอา
พี่โอ้เขาก็ออกมาเนอะหนูก็อยากจะทันสมัย แต่เออ
เป็นไงกี่เดือน0%
เออผ่อนกี่เดือนล่ะ
อืม ก็อยากจะผ่อนพี่แต่ที่บ้านน่ะโทรมาแม่น่ะบอกว่าจะใช้เงิน
อืม
หนูก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมาอันนี้ก็โทรมาไม่หยุดทวงนั่นทวงเนี่ยพี่วิพอจะมีเงินให้หนูยืมไหมอ่ะ
อื มปัญหา
พี่นนท์
นี่แหละคือปัญหาเพราะว่าเราก็ต้องครองตัวเองให้รอดเนี่ยมาอบรมก็ต้องแบบ อย่างดีเลยนะเพราะว่าโรงแรมเขาก็มีข้าวฟรีให้เราก็เลยเออประหยัดตรงนี้ไปนะแมมแกยังจะอะไรอีก
โอ้ยมีแต่คนบ่นหนูเนอะไอ้เนี่ยไอ้เจมนี่ก็บอกหนูบ่นหนูทุกวันบอกว่าเมื่อไหร่พี่แบบชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้ดีขึ้นกว่านี้โอ้ฉันก็หาแนวทางไม่เจออันนี้ก็บ่นตลอด
ก็พี่แหม่มยืมหนูไปเยอะแล้วว่าพี่ก็บอกเดือนหน้าจะคืนมันก็หลายเดือน
ก็
ยังไง
แล้วอะ
ยังไม่มีหรือเปล่าทวงอีกละอันเนี้ยทวงอีกละ
เอาคาถาไหม
อื้อหือขนาดอะไรพี่
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทางสายกลาง
อุ๊ย เฮ้ยพี่เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันใช้กับพวกทำสวนทำนาทำไร่บ้านนอกไม่ใช่เหรอไม่ใช่แบบมันจะมาใช้ในชีวิตเราได้
ใช้ได้
อ๋
เหรอในชีวิตประจำวัน
หมดใช้ได้หมด
อใช้ได้หมดทุกคนไม่ว่าจะ
จริงเหรอ
อืม
เป็นข้าราชการเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเออระดับมหาเศรษฐีเขาก็ยังใช้อยู่นะปรัชญานี้มันเข้าได้หมดทุกยุคทุกสมัยเลยเด้
อ๋อจริงเหรอพี่เออแล้วมันเป็นยังไงอะพี่ไหนลองพูดให้หนูฟัง
เออ
สามห่วงสองเงื่อนไขเนาะที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยอ่ะห่วงที่หนึ่งคืออะไรคะ
เออคืออะไรพี่
ความพอประมาณ
อืม
ความพอประมาณคืออะไรคือเราต้องรู้ว่าสถานะตัวเราเป็นยังไง เราต้องทำตัวให้เหมาะสมกับฐานะเราสิ่งแวดล้อมรอบข้างไม่ทำอะไรน้อยเกินไปมากเกินไปจนทำให้เสียสมดุลในชีวิต
อืม อืม
สองมีเหตุผล เราต้องมีเหตุผลต้องใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรองว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมอะไรควรอะไรไม่ควร
อืม อืม
สามสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง โดยวิธีการไหนคะเราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาศักยภาพ
พี่อ้าวพี่วิ อันนี้คือสามห่วงใช่ไหมพี่แล้วที่เหลืออะไรอะพี่ที่เหลืออะไรกัน้หึ
โอ มันก็มีอีกสองเงื่อนไขไงเงื่อนไขความรู้เออ
อ๋อ
แหม่มพี่ได้ยินว่าแหม่มเรียนเศรษฐศาสตร์มาไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
เออนั่นแหละยิ่งต้องเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันมากเลยเนาะเจี๊ยบเนาะ
คือเอาความรู้ที่เราเรียนศึกษามาเนี่ยใช่ไหม
เออ ใช่นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็คือเอามาใช้ว่าเออที่อยากได้ที่อยากมีอยากเป็นนี่
อืมอืม
มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะจ่ายไปไหม
เออมันก็น่าคิดเนาะ
เออมันต้องมาปรับใช้ได้นะ
เออ
ใช้แบบเออใช้ดุล ได้กับจ่ายมันเท่ากันไหมเออเอาความรู้ตัวนี้มาใช้กับชีวิตประจำวัน
เออ ตอนนี้ก็เหมือนหนูเกินดุลน่ะใช่ไหมเออหนูก็
ใช่ใช่ใช่ เออมันเกิน
ขนาดเรียนมานะเนี่ยไม่ได้เอามาคิดเลยอะเนาะอืม
โอ้ นั่นแหละแล้วก็มีอีกเงื่อนหนึ่งอยู่นะ
อ่ะ เหรอ
เออใช่
อ่ะ และอะไรล่ะแกโอ้ยแกเขาคุยกันถึงไหนแล้วเนี่ยแกไม่สนใจอะไรเลยแล้วชีวิตฉันนี่คือได้ความรู้เยอะแยะแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรของแก
โอ้ โอ้ ฉันก็ฟังแกอยู
เอาฟังอยู่ใช่ไหมโอ้อันนี้ไม่สนใจเพื่อนเลยคิดว่าไม่สนใจชีวิตเพื่อน้เลยนะเนี่ยเออ
่ เออ โอ โอ้ นี่พอดีเลยแกกำลังทุกข์อยู่ใช่ไหม
ใช
หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแกต้องนำหลักเงื่อนไขคุณธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันแกด้วย
่ อ๋อเออ
แกนำหลักอริยสัจสี่หลักธรรมสอนหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาน่ะ
อืมแกก็ชอบเข้าวัดน่ะเนาะเออ
อริยสัจสี่ เออก็สายมูเนาะอริยสัจสี่ก็คือ
เออ วันนี้วันพระด้วยเว้ย
วันนี้วันพระนะ
เออแล้วมันเป็นยังไงอริยสัจสี่
ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไงตอนนี้แกทุกข์อยู่ใช่ไหม
เออ อืม
อืม
สมุทัยแก สาเหตุใช่ไหมแกอยากได้โทรศัพท์
เออมันก็จริงอะนะ
เออ นิโรธแกต้อง ดับกิเลสของตัวเอง
อืม
แกก็ต้องดูด้วย
ก็ใช้อันเก่าอย่างนี้ใช่ไหมเอออืม
ใช่อะไรโทรศัพท์อะไรมันก็โทรออกได้นะเออ
อืม
แล้วก็มรรคก็คือแกน่ะต้องหา หนทางแนวปฏิบัติ